สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมอยู่ตลาดชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ครับ ถนนรถติดเลยทางเขา มีงัวมีควายเข้าคิวนะครับ เพื่อจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในตลาดนัดงัวควายนะครับ ครับปักยาวเลย เดี๋ยวผมสิวนหาหมองจอดรถก่อนครับ ผมจังค่อยเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับผม โอ้คือคักครับวันนี้ครับ เบิ่งครับถึงรถควายถึงคนมาขายหญ้าครับ เดี๋ยวผมสิวนผมจะไปจอดอีกฝั่งหนึ่งครับ สวัสดีครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2567 ครับ ผมอยู่ตลาดนัดชมภูบุตรบ้านหนองแก เมืองร้อยเอ็ดครับ เป็นในรอบเกือบปีแล้วครับ ที่ผมบ่ได้มาอยู่นี่ เดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศที่อยู่ในตลาดนัดงัวควายอยู่ร้อยเอ็ดมาฝากพี่น้อง อีกเทื่อหนึ่งนะครับมื้อนี้ผมตั้งใจมาถ่ายรูปครับ ครับรถหลายอีหลีครับข้างในบ่รู้ว่างัวควายหลายปานใดครับเดี๋ยวติดตามครับ หลายครับมื้อนี้ครับผม ในรอบหลายๆปีที่ผมบ่ได้มาอยู่นี่ครับผม ตลาดชมภูบุตร เมืองร้อยเอ็ด โอ้ครับ เบิ่งจากปริมาณงัวนี่ผมว่าบ่หลุด1,500ครับผม1,500 2,000ตัวครับ ครับ ถึงแม้ว่าราคาช่วงนี้ราคาวัวก็สิบ่ดีปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าวัวหลายอีหลีครับอยู่นี่ครับ ผมถือว่าเป็นตลาดนัดวัวควายที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะผมว่า ผมว่าติดอันดับต้นๆในประเทศไทยเลยนะครับผม ตลาดนัดวัวควายเมืองร้อยเอ็ดครับ ที่เปิดทุกๆเช้าวันเสาร์ครับ พี่น้องเบิ่งครับ หลายคักมื้อนี้ครับ นี่ครับอ้ายเพิ่นมาทักทายครับผมเพิ่น
ครับผม สวัสดีครับผมอ่า
สวัสดีครับผมอ้ายอยู่ไสนี่
อยู่สารคามครับผม
บอกมาฮอดพี่บ่
มาพี่ละมาเบิ่ง
มาสู่มือเลยบ่มา
มาบ่ทุกนัด
ของทุกๆทุกนัด
มาเบิ่งมาเบิ่งแนวทางหัว
บ่อันมามาทุกทั้งนัด
ถูกแฮง
แสดงว่าผมสิถามเลยว่า ราคาเป็นอะไรตอนนี้
ราคาเดี๋ยวนี้กำลังขึ้นจักหน่อยครับเพราะว่ามันหญ้ามันเกิดเด้เออหญ้ามันเกิดน่ะกำลังเริ่มขึ้นแหน่จักหน่อยแล้วบดเอาเกษตรกรเฮาเริ่มแล้วล่ะ
จักหน่อยมันบ่ อืม ครับ
เออ
ครับ
มีหญ้ากินมันก็สิอ้วนละ
อ้ายอ้าย ครับอ้ายอ้ายซื้อหยังครับห้อยหยังครับ
ชื่อพ่อใหญ่ดอยน้อยครับ ผม
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่สารคามครับ
อยู่สารามอยู่ไสครับ
อยู่บ้านขอครับ
อ๋อ
ครับผมมามาเบิ่งแนวทาง
อ๋ออ๋อ เอาบัดนี้อันผมผมถามง่ายๆนี่นี่ถามลักษณะนี่แดงแดงๆนี่นี่นี่พ่อใหญ่กำลังตัวเปอะนี่นี่นี่ตัวตัวนี้ไหมนี่แดงเถอะ
เออ
แดงแดงๆนี่เอานี่
เออ
ราคาหลายปานไหนนี่ถ้าถ้าประเมินโดยหอยนี่
เพิ่นก็สิบ่ฮอดสองหรอกครับ
บ่แสดงว่า อืม อ่าตัวตัวแดงๆนี่ครับนี่ตัวแดงสดๆนี่ไอ้
อืม
ตัวผู้ได้ตัวเด็กเนาะ
แม่นบ่ฮอด
บ่ฮอดสองบ่
บ่ฮอด
ปาด
เดี๋ยวนี้มันมันบ่ทันขึ้นครับ
แสดงว่ามันก็เหมาะสำหรับเอาไปเลี้ยงเนาะ
แม่นเออ
ช่วงนี้เนาะไปครับ
แม่นแม่น
แม่นบ่
งัวงามปานใดก็ช่าง
โอ
เนื้อเนื้ออย่างเดียวบ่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 ตีอย่างตีเนื้อ
้ อืมอืมอืม
ครับ แต่ว่าตัวงามมันก็ถามว่าลงบ่มันก็มันมันก็บ่ลงดอก แต่ว่าสังเกตงัวงามบ่ค่อยมีแล้ว
ครับ แล้วก็ขึ้นขึ้นก็บ่ขึ้นหลายแต่ว่าขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ขึ้นจักหน่อย
บัดนี้ผมเห็นแวบๆมีสกรีน
เออ
อันว่าที่ S Thailand แหมเข้าไปใส่
อันอันนี้คือสิเป็น
ไปเวียดบ่
เวียดนามครับ
บ่แสดงว่าพ่อค้าเวียดนามหลายตัวนี้
หลายหลายตัวใหญ่เขาแต่ตัวใหญ่ครับพ่อพ่อซื้อพ่อขายกันนำตลาดผมนี่ผมมาเบิ่งแนวทางซื้อบางเทื่อขายอยู่บ้านนำจังซี่นะครับ
โอ้ครับ อ๋อ
ขายอยู่บ้านนำก็เลยมาเบิ่งว่าตลาดเป็นจั่งใดเราสิตั้งราคาจั่งใดจังซี่นะครับ
อ๋อ
เออพอได้รู้ว่า
เข้าใจแล้วครับ
ตลาดอยู่นี่จั่งซี้จั่งซี้นะ
ครับครับพ่อน้อยก็สิมีซื้อขายตลอดเอาผมผมให้ฝากเบอร์โทรในช่องผมได้เลยครับผม
ครับผม ซื้อขายเรื่อยๆครับ เบอร์โทร
จำได้บ่
จำบ่ได้ครับ
บ่ได้เกิดแล้วหน่อยครับผมครับ
บ่ได้เกิด บ่ได้เกิดบ่ได้เกิด
ครับผมบ่เป็นหยังครับ
เออครับผม
ถามพ่อน้อยพ่อน้อยเพิ่นก็ฮู้จักเนาะ
บ้านโข
อ๋อบ้านเขา
ครับผม
อ๋อครับผมบ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายสุดแล้วขอบคุณพ่อน้อยครับผม
ครับบ้านแถว ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับผม
เออ
ครับผม นี่นี่ได้เนี่ยถามอ้ายเพิ่นเลยอันน้องน้องหลาที่จุงนี่เท่าไหร่นี่เอาจากหูนี่เลยคุยกันเลยนี่
นี่เจ้าบาท เจ้าบาท ตัวตัวแดงเจ้าบาท
เลี้ยงว่าเนี่ยครับ
เออ
โอ้สิขายสิบแปดนะครับ
น่ะ
นั่น โอ้
เป็นไดบัดนี้
ว่าหน่อย เราเราเราแม่นอีนี่นะเพิ่นมาตลอดเพิ่นสิฮู้ราคาเนาะค่า18ก็สิยังยากบ่
แม่นครับถ้าจะขายอยู่เหลือเหลือเหลือมันแหละมันรอ
นั่นมันรอ
มันรอ มันแพงก็มันรอ
แต่แต่ว่าตัวใกล้ๆกันขายแต่แล้ว
เออ เอาเอาเอาพอหน่อยพอ
ขายไปขายแต่แล้ว
โอ้ตัวนี้ที่ขายครับสองทั้งสอง
หน่อยประเมินราคาดู
ขายไปเจ้าบาทนี่
ตัวนี้ผมขายไปแล้วตัวนี้ได้สิบเจ็ดครับนี่
ตัวนี้ นั่นได้สิบเจ็ด
โอ้พอหน่อยสุดยอดเลยขาดเลยเนาะ
เรื่องรอทั้งไงเนื้อหนังก็ดี
เออ
พอพันคุ้มฝูงก็ได้ครับ
แต่มัน มัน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 เกือบบ่ถึกส่วง
แม่นครับ
ครับอยู่อยู่ไสครับนี่ไอ้
ผมมันอยู่ต่อเท่านี้ครับ
อยู่ละเอียดเนาะครับมีงัวมีควายตลอดวะ
แม่นครับผม แม่นครับมาทุกอาทิตย์ครับ
เอาเอาผมให้ฝากเบอร์โทรซื้อห้อยยังครับนี่
อันอ้อยอันท่าดาครับ
ท่าดา
แม่นครับท่าดาก็สิ่งนี่ครับ
ท่าดางัวซิ่งว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
ครับผม
เอาไอ้ฝากเบอร์โทรให้ผมแหนะครับ เพื่อพี่น้อง
ศูนย์แปดสี่สองสามแปดสี่ศูนย์เจ็ดสองครับ
ซื้อขายส่งงัวนำ
ซื้อขาย ตรงว่าน้ำแมนครับผม
สุดยอดครับผมเอาส่งส่งมันหมานะครับผมเนี่ย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้เพิ่นจะอ้อเอื้อนน้องกันแล้วกันหน้าตายังเบาหน่อยอยู่ครับ
ครับผมแมนครับ เออนายเครียดนะดิ
เอาเพิ่นเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ครับ
บอกรูปรอนะ แมน
แต่ว่าราคางัวก็ดีดขึ้นมาจะหน่อย แต่ว่า ผมว่ามื้อนี้จะคนจะงัวหลายกว่ากัน ครับ